มันจะเป็นอย่างนี้ อ่ะเดี๋ยวเราแต่งใหม่
พี่ของผมแต่งได้ป่ะ
แต่งครับ
แต่งให้ผมด้วยนะ
อันนี้แต่อะไรเนี่ย
แต่งต่างเยอะป่ะ
ดังเยอะเลย
อันนี้แต่อะไรบ้านโป่งเหรอ
บ้านโป่ง ฮ่าฮ่าฮ่า
คืออะไรอ่ะ
อ้าว
อ๋อ
บ้านโป่งฮ่าฮ่าฮ่า
มีเลขห้าอ๋อรุ่นไหนวะเนี่ย
เป็นแต่ตัวใหม่แต่ราคาถูก
เอามาดูแต่แต่ราคาราคาถูก เดี๋ยวคุณชายเขาจะแต่งให้แต่งเสียงให้ดูนะฮะ หมูนั่นแหละดูกันนะ ผมเองก็เพิ่งเคยเห็นครั้งแรกเหมือนกัน
รุ่นนี้นะถ้าแต่งเสร็จแล้วนะ
อ่า
เมียนั่งตรงนั้นต้องบอกเมียว่า ให้เดินหนีไปไกล
เออ
เพราะว่ากดที
<coughs> เหลือร้ายเหลือร้าย มาดูข้างในกันเนี่ย
ผมผมก็ยังมันยังไม่ได้แต่งเสียงเนี่ย
ฮะยังครับเดิมๆอยู่ ของพี่นี่คือไอ้นี่แล้ว ราชาแห่งแตรลมแล้ว
ถ้าพูดถึงแตรลมก็ต้องนี่แหละ
ทีมเค
ดี เอ็ม เค
ราชาแห่งแตรลมแล้ว
ก็คือ
ทำไมอะพี่ซื้อร้านพี่นี่แหละ
ใช่เมื่อก่อนอ่ะมันถูก
นานแล้ว น่าปีสองปีแล้วมั้ง
เมื่อก่อนมันถูกทุกวันนี้มันแพง
จัดแผ่นฟ้าครับ
แล้วเด็กรุ่นน้องมันซื้อมันซื้อเท่าไหร่ไม่รู้สองพันกว่าผมไม่แน่ใจนะ
ใช่เมื่อก่อนย้อนกลับไปเมื่อสักห้าปีสิบปีนะ
แล้วทำไมตอนนี้มันแพงอะพี่
โอ้มันขึ้นมาตัวละสามร้อยสี่ร้อยอย่างนี้ ของนอกไง
แต่คนเขาหาของนอกมากกว่าอะ
มันขึ้นอยู่กับเขาเรียกว่างบ บางคนทุนหนาเขาก็เอา อันนี้ผมถ้าช่วงนี้นะ เดือนหนึ่งขายได้ตัวนึง เดือนหนึ่งสองตัวสามตัวอย่างเงี้ยไม่เกินสามตัวเดือน
แล้วเสียงมันแตกต่างกับใครไหม
โอ้ยแตกต่างเยอะ
แตกต่างเยอะ
นะครับ
เสียงครับต่างกันเยอะมาก
แค่เดิมๆอ่ะเดิมๆของมันนะไม่ต้องทำอะไรเลยนะเป็นแห่งพระราชาแล้ว
อ่ะกลับมาดูกันที่แต่บ้านโป่งตองห้าครับ แผ่นฟ้าอีกแล้ว อ่ะทำอะไรอ่ะ อ่ะแล้วก็เสียของเขา
เสียหมด
เออไปยืดเล่นอยู่ได้
เอ๊ะทำไม ทำไมไม่มาวันที่หกล้อมาทำวะ
<laughs> ไม่ว่างลงมาเลยเพิ่งได้ลงมาเองนะเหงาไหมคิดถึงไหมครับทุกคน
ถ้ามาวันที่หกล้อมาทำนี่ดังแน่นอนคลิป
อืม ได้ตีกันแน่ๆ <laughs>
ดังแน่
เปลี่ยนแผ่นนะฮะยืดสปริง ติดตั้งโซลินอยไปแล้ว มาดูเสียงกันนะฮะประกอบ
แต่ดังไม่ดังมันขึ้นอยู่คนตั้ง
สักครู่ อืม
ทำเหมือนกันนะขึ้นอยู่คนตั้ง
อืม ขั้นตอนทุกอย่างเหมือนกันอยู่แล้วนะฮะ
ใช่
อืม
ใส่อะไรเหมือนกันหมดทุกอย่าง แต่มันขึ้นอยู่คนตั้ง ตั้งเข้าไม่เข้า
เดี๋ยวนะพี่พี่กู้ภัยครับ กับทีมเครอโมนะฮะ เดี๋ยวเขา รัดคิวเอาตัวนี้ให้ก่อนอันนี้ซื้อไปใส่เองใช่ไหม
ไอ อันนี้อันนี้ของตาย
อ่าถอดถอด
เพราะว่าเราเพราะว่าเราลื้อแล้ว
ถอดมาแล้วยังไงก็รอได้
ยังไงก็รอได้ วันนี้ลูกค้าเก่านะเนี่ย กู้ภัยเนี่ย
อ่ะ เปลี่ยนเรียบร้อยเดี๋ยวมาดูขั้นตอน การตั้งเสียงนะ
นี่นะ อีกอย่างหนึ่งฝากถึงด้วย คนที่มาทำแต่แล้วเมียไม่ลงรถสตาร์ทเครื่องให้เมียอยู่อ่ะ
อ่า
บอกให้ดับเครื่องบอกเมียอยู่ในรถ
เป็นไงล่ะ
นี่
โอ้โห
ดูไว้เหตุผลที่นี่อันอันนี้เพิ่งหาย
เออ
เหตุผลที่ดับเครื่องเพราะอะไรนี่นี่
กูร้อน ท่อไอเสียมด่าขากู
โอ้ร้อนเอ้ยรอตั้งนานเพิ่งมา หาคนอยู่ร้านไม่มีอยู่
นี่นี่แค่กำลังตั้งเสียง ฝั่งโน้นเตรียมกลัวกลัวกระพือถอยไปแล้ว <laughs> วันนี้ให้ดูข้างหลังรูครับให้ดูข้างหลัง โอ้โห โอ้โห เดี๋ยวไปฟังข้างหน้าดู
เดินไปก่อนแล้ว
โอ้โหสะเทือนถึงรูหู โอเคครับเรียบร้อย
เป็นไง
ได้
ของถูกแต่เสียงได้ไหมดีกว่าเดิมๆไหม
แต่เสียงได้
ดีกว่าเดิมเยอะ
แจ๋ว
ติดตามมาจากที่ไหนเนี่ย
ผมผ่านตรงนี้กันประจำเลยครับ
อ๋อผ่านประจำเลยเนี่ย
ว่าจะเข้ามาวันไหนวันนี้ว่างหน่อยจบงานเร็ว
อ่าฮะ เรียบร้อยฮะลูกค้าขาประจำผ่านประจำอ่า
ครับ
สติกเกอร์การันตีครับ
ของแท้
สติกเกอร์อยู่
ของแท้
ปรับแต่งจูนฟรีตลอดอายุการใช้งาน
อันนี้อันนี้ใส่ใส่สายเป็นไหม
สติกเกอร์อย่าหายนะสติกเกอร์หายเขาไม่รับประกันให้นะ ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้ด้วยนะจ๊ะทุกคนสวัสดีครับอ้อหัวโต